สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ ไม่เสนอตัว แต่พร้อมกลับไปเป็นทนาย ทนายเดชาพร้อมรีเทิร์น ถ้าแม่แตงโมอยากให้ช่วยทำคดีต่อ ทนายเดชากิติวิทยานันท์เปิดเผยภายหลัง นางพนิดาศิรายุทธโยธินแม่ของแตงโม ให้สัมภาษณ์ผ่านสื่อว่าจะไม่ยื่นฟ้องคดีฆาตกรรมแล้ว เพราะไม่มั่นใจในพยานหลักฐาน กลัวว่าจะถูกฟ้องกลับ ทนายเดชากล่าวว่าเรื่องนี้ตนเคารพการตัดสินใจของคุณแม่ เท่าที่ตนทราบ คุณแม่น่าจะได้ไปสอบถามความเห็นกับนักกฎหมายที่เป็นกลาง ไม่ใช่นักกฎหมายชุดปัจจุบัน แล้วได้ทราบว่าการจะฟ้องต้องมีพยานหลักฐานเพียงพอ ไม่เช่นนั้นก็มีผลกระทบทางกฎหมายที่ต้องรับ ซึ่งคุณแม่เป็นคนฉลาด เมื่อรู้ว่ามีความเสี่ยงต่อกฎหมายจึงเปลี่ยนใจ แม้นายอัจฉริยะจะบอกว่าเป็นการมอบอำนาจ แต่ถ้าเกิดอะไรขึ้น ผู้ที่จะถูกเอาผิดคือผู้ที่เซ็นมอบอำนาจ คนที่รับมอบอำนาจจะไม่ได้โดนไปด้วย ทั้งนี้คุณแม่ยังไม่ได้ติดต่อกลับมาหาตน แต่หากวันหนึ่งคุณแม่คิดถึงก็สามารถติดต่อมาได้ ส่วนตัวไม่ได้มีความขัดแย้งกับคุณแม่ ถึงแม้ว่าคุณแม่จะให้สัมภาษณ์แซะตนบ่อยครั้ง ตนก็ไม่โกรธ เพราะเข้าใจว่าแม่ต้องการหาสาเหตุการเสียชีวิตของลูกสาว ก่อนหน้านี้ตนเคยให้คำแนะนำกับคุณแม่ว่า ถ้าไม่มีหลักฐานยืนยันว่าใครเป็นคนฆ่า ก็อย่าฟ้อง เพราะหากนำสืบไม่ได้ก็จะแพ้คดี และอาจจะถูกฟ้องกลับได้ ส่วนตนจะกลับไปเป็นทนายความให้คุณแม่อีกครั้งหนึ่งหรือไม่ ก็คงจะไม่ไปเสนอตัว แต่ถ้าคุณแม่เห็นว่าตนยังมีประโยชน์ก็ติดต่อกลับมาได้ แต่ถ้าสุดท้ายแล้ว คุณแม่ยังจะเดินหน้าฟ้อง ก็แล้วแต่คุณแม่ ตนเคารพการตัดสินใจ อยากฟ้องก็ฟ้องไป ทั้งนี้ส่วนตัวยังยืนยันว่าคดีนี้เต็มที่ก็ยังไงเป็นได้แค่คดีประมาท ซึ่งตนเองก็อยากจะให้คุณแม่ไปพบอัยการเจ้าของสำนวน เพื่อดูรายละเอียดจะได้ทราบเหตุและผล ถ้าไม่มีใครพาไป ก็โทรมาหาตนได้ ตนจะพาไปเอง คุณแม่จะได้เข้าใจการสั่งฟ้องของอัยการ หากไม่เชื่อมั่นตำรวจ ส่วนกรณีที่นายอัจฉริยะบอกว่ามีภาพคราบเลือดบนเรือ ตนยืนยันว่าจากที่ได้ทราบรายละเอียดเกี่ยวกับคดีนี้ พยานหลักฐานนี้ไม่มีอยู่จริง แต่พูดไปก็คงไม่ชอบ อย่างไรก็ตาม ถ้าคุณแม่ตัดสินใจไม่ฟ้องเอง คนอื่นๆที่ไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องกับแตงโมโดยตรง ก็ไม่ควรจะฟ้องเอง เอาเวลาไปทำอย่างอื่นดีกว่า และหากนายอัจฉริยะบอกว่ามั่นใจในพยานหลักฐาน แต่คุณแม่ก็เพิ่งให้สัมภาษณ์เอง บอกว่าหลักฐานไม่ชัดเจน ตนจึงไม่ทราบว่านายอัจฉริยะเอาหลักฐานชุดไหนให้คุณแม่ดู ซึ่งชุดนี้เป็นสิ่งที่น่าสงสัย และหากจะอ้างว่าข่าวที่ออกมาเป็นการที่ผู้สื่อข่าวไปปั่นข่าว ตนได้พูดคุยกับนักข่าวช่องดังกล่าวแล้ว ยืนยันว่ามีการพูดคุยกับคุณแม่นานกว่า สิบ นาที และทุกอย่างค่อนข้างชัดเจน ทนายเดชากล่าวอีกว่าสิ่งที่เกิดขึ้นสามารถยืนยันได้ว่าสิ่งที่ตนพูดเป็นความจริงไม่เคยผิดที่บอกว่าเป็นคณะตลกซึ่งอีกฝ่ายก็รู้อยู่แก่ใจว่าไม่มีหลักฐานเพียงพอแต่ตนก็ไม่เข้าใจว่าทำไมจึงไปแนะนำคุณแม่ให้ฟ้องคดีฆาตกรรมและที่ตนเคยพูดไว้ว่าการที่คุณแม่ไปเข้าร่วมกับนายมงคลกิจและนายอัจฉริยะอีกไม่นานแพก็จะแตกซึ่งจริงๆแพแตกมาตั้งนานแล้ว เพราะไม่ได้มีใครเห็นไปในทางเดียวกันแม้แต่นายมงคลกิจกับนายอัจฉริยะเองก็ยังเห็นไม่ตรงกันซึ่งวันนี้ไม่ได้แค่แพจมแต่หลังจากนี้อาจจะมีคดีความตามมา ทนายเดชาเปิดเผยด้วยว่ากรณีที่ตนได้เป็นยื่นเรื่องกับคณะกรรมาธิการการป้องกันและปราบปรามการทุจริตประพฤติมิชอบสภาผู้แทนราษฎรให้ตรวจสอบนายมงคลกิจว่าพฤติกรรมเข้าข่ายการผิดจริยธรรมสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรอย่างร้ายแรงหรือไม่นั้นล่าสุดตนได้รับหนังสือให้เข้าไปให้ถ้อยคำในวันที่ สิบหก มิถุนายนนี้ ซึ่งหลังจากให้ถ้อยคำแล้วเรื่องก็จะถูกส่งไปยังคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการกระทำผิดแห่งชาติหรือปปช.ทันทีคาดว่าประมาณ หนึ่งถึงสอง เดือนก็จะสามารถชี้มูลความผิดได้ ด้านนายมงคลกิจสุขสินธารานนท์หรือสสเต้ระบุว่า กรณีนี้ตนได้โทรศัพท์พูดคุยกับคุณแม่แล้วซึ่งคุณแม่แค่มีความเป็นห่วงว่าหากฟ้องร้องข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยไตร่ตรองไว้ก่อนตามปวิอาญามสองแปดเก้าไปแล้วเกรงว่าจะถูกฟ้องกลับ ทีมกฎหมายของพรรคไทยศรีวิไลชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาชญากรรมและทนายชนบทสุภศรีจึงกำลังไปศึกษาคำพิพากษาเก่าของศาลฎีกาเพื่อพิจารณาว่าจะสามารถฟ้องข้อหาทำร้ายร่างกายผู้อื่นที่เป็นเหตุให้ถึงแก่ความตายตามปวิอาญามสองเก้าศูนย์ได้หรือไม่โดยจะมีการประชุมภายในระหว่างทีมงานกันอีกครั้งวันที่ สิบสาม มิถุนายนนี้แต่ยืนยันว่าต้องฟ้องร้องดำเนินคดีแน่นอนอย่างไรก็ตามตลอดทั้งวันที่ผ่านมาทีมข่าวพยายามโทรศัพท์ติดต่อแม่แตงโมเพื่อสอบถามเรื่องดังกล่าวแต่ไม่รับสายโทรศัพท์แต่อย่างใด ขอขอบคุณแหล่งข่าวจาก สนุก ดอท คอม ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปช่องกระแสข่าวดังค่ะช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ